กลับมาสวยปังชมพู่คืนจอหลังคลอดแอบิเกลแป๊บเดียวส่องพัฒนาการสามทายาท หวานเจี๊ยบผู้จัดการคู่ใจคุณแม่สายแฟร์ซุปตาลูกสามชมพู่อารยาโพสต์คลิป ทีมที่รักกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องแม่กันอย่างคึกคักพร้อมทั้งบอกว่าแม่กลับมาแล้วอย่างยิ่งใหญ่เร้าใจ หลังคลอดลูกสาวไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่หวานเจี๊ยบยังโพสต์คลิปล่าสุดสามทายาทของแม่ชมและพ่อน็อตวิสรุตทั้งพี่สายฟ้าพี่พายุ และน้องแอบิเกลพัฒนาการล่าสุดพี่แฝดโตขึ้นมากเผลอแป๊บเดียวตัวยืดสูงขึ้นเยอะ ขณะที่น้องแอบิเกลก็ดูเลี้ยงง่ายตัวโตขึ้นมากเช่นกัน ด้านแอปทักษอรก็ดีใจโพสต์ต้อนรับแม่ชมกลับคืนจอสามแซบด้วยว่าแม่กลับมาแซบกับเราแล้วค่ะแฮชแท็ก สามแซบขณะที่แม่ชมก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ารัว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 